ดิจิมอนที่มีชื่อเดวิม่อน มีกี่ตัวครับท่านผู้ชม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิมอนนะครับผมพอดีได้รับ รีเควส มานะครับว่าอยากให้ทำดิจิมอนสายพันธุ์เดวิมอนนะครับผมก็เลยจะปรับคอนเทนต์นิดนึงนะครับขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่าดิจิมอนที่มีชื่อเดวิมอนครับผมก็คือในภาษาญี่ปุ่นนะครับมันจะเขียนว่าเดบินะครับผมก็คือว่าเป็น devil นั่นแหละก็คือเอาดิจิมอนที่มีคำว่า devil หรือเดบิตรงเนี้ยมาพูดกันในคลิปนี้นะครับว่าดิจิมอนที่มีชื่อเดบิตัวนั้นมันมีตัวอะไรบ้างนะครับตัวผมเองก็อยากรู้เหมือนกันนะครับก็เลยไปมีการหาข้อมูลด้วยตัวเองพอหาข้อมูลมาได้ปุ๊บเนี่ยก็สรุปได้ว่าดิจิมอนที่มีคำว่าเดบิหรือตัวย่อของคำว่า devil นะครับมีทั้งหมดสิบตัวด้วยกันนะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังกันว่าตั้งแต่ร่างเจริญวัยไปจนถึงร่างสุดยอดเลยเนี่ยมันมีเดวิอะไรบ้างนะครับผมก่อนอื่นต้องมาพูดถึงดิจิมอนตระกูลนี้กันก่อนนะครับผมต้องบอกว่าดิจิมอนตระกูลเดวิมอนถือว่าเป็นหนึ่งในดิจิมอนที่มีความชั่วร้ายอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็สายพันธุ์ของมันเนี่ยสามารถพัฒนาไปเป็นแวมเดมอนก็ยังได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการแตกสายไปนู่นไปนี่ไปเรื่อยอะไรพวกเนี้ยผมมองว่าจำนวนตัวในคลิปอ่ะมันจะเยอะไปนะครับผมก็เลยเอาดิจิมอนที่เอาอย่างเงี้ยครับอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับมีชื่อว่าเดวินะครับผมเออถ้าเกิดว่ามีเดวิก็คือเอามาคุยแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยที่มีชื่อเดวินะครับมันก็จะสื่อถึงว่าดิจิมอนตัวเนี้ยมันมีความชั่วร้ายแอบแฝงอยู่ในแต่ละคุณสมบัติของมันเออซึ่งอันนี้น่าสนใจมากจริงๆนะครับผมถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเรามาเข้าสู่เนื้อหาของคลิปกันเลยดีกว่านะครับว่าสิบตัวนั้นจะมีตัวอะไรบ้างนะครับเริ่มจากตัวแรกเลยก็คือพิโคเดวิมอนนั่นเองนะครับพิโคเดวิมอนเป็นดิจิมอนเจริญวัยรูปแบบปีศาจน้อยประเภทไวรัสครับไอตัวนี้นะครับเป็นดิจิมอนที่มีลักษณะเป็นเหมือนค้างคาวนะครับแล้วก็มันเนี่ยจะคอยรับใช้ดิจิมอนอย่างเดวิมอนหรือแวมเดมอนไปซึ่งเราจะได้เห็นกันในภาคแรกเลยว่ามันเป็นลูกน้องของแวมเดมอนนะครับคือมันเป็นดิจิมอนที่ชอบประจบประแจงพวกแบบดิจิมอนแบบชั่วร้ายที่มีความสูงส่งอะไรพวกนี้อย่างแวมเดมอนเนี่ยใช่เลยนะครับแล้วมีข้อมูลบอกมาด้วยว่าตัวของพิโคเดวิมอนเนี่ยแหละครับผมเป็นตัวการเลยที่ทำให้พวกดิจิมอนที่เป็นแบบเทวดานางฟ้าพวกนี้ตกสวรรค์ได้นะครับก็คือไปพูดจายุยงส่งเสริมให้มีจิตใจไปในทางชั่วนะครับแล้วก็ดิจิมอนเหล่านั้นก็ตกสวรรค์พอตกสวรรค์ปุ๊บเนี่ยผมสันนิษฐานอย่างนี้ว่าพอเป็นเดวิมอนอย่างเงี้ยมันตกสวรรค์มาจากแองเจมอนใช่ไหมคือเขาไปเป่าหูแองเจมอนให้ตกสวรรค์และเป็นเดวิมอนแล้วตัวเขาก็ไปรับใช้เดวิมอนอีกทีนึง <laughs> อันนี้เป็นข้อมูลที่แบบเออมีความขัดแย้งกันอยู่ในตัวเล็กน้อยนะครับแต่ก็คงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเพราะว่าที่จริงแล้วตัวของพิโคเดวิมอนเองเขาก็คงสามารถวิวัฒนาการกลายเป็นเดวิมอนได้ด้วยนั่นแหละตัวเขาเองเนี่ยความสามารถในการต่อสู้นี่คือน้อยมากนะครับไม่สามารถต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเน้นทำให้ศัตรูเนี่ยแตกคอกันเน้นทำให้ศัตรูแบบหลงกลของตัวเองด้วยแบบกลโกงต่างๆนานานะครับก็คือแบบเล่นสกปรกว่างั้นเถอะยิ่งในภาค Adventure นี่คือชัดเจนมากนะครับทำให้โทโกมอนกับทำให้ทาเครุเนี่ยทะเลาะกันผิดใจกันเออและสุดท้ายแล้วธาตุแท้ก็ออกมานะครับแล้วก็ต้องมีการต่อสู้กับปาตามอนไปเนาะพิโคเดวิมอนนะครับจะมีนิสัยอย่างหนึ่งเลยคือเขาอ่ะไม่ชอบฉายเดี่ยวนะครับซึ่งอันนี้ก็จะขัดกับบทใน ของภาค Adventure นิดนึงเขาอะชอบอยู่เป็นกลุ่มอยู่เป็นก้อนมากกว่านะครับอันนี้ผมก็คาดเดาอีกนะว่าไม่แน่ว่าพวกกองทัพเดวิมอนพวกกองทัพแวมเดมอนอาจจะมีพิโคเดวิมอนหลายตัวก็ได้นะครับถ้านับจากแบบพวกกองกำลังในโลกดิจิมอนจริงๆเนาะแต่ว่าเนี่ยเขาจะเน้นเลยว่าพิโคเดวิมอนนะครับแทบจะไม่มีใครเห็นมันอยู่เดี่ยวๆเลยส่วนใหญ่มันจะอยู่กันเป็นฝูงอยู่กับกองทัพของมันอยู่กับกลุ่มของพวกมันอย่างพวกแบบลูกน้องแวมเดมอนลูกน้องเดวิมอนอะไรพวกนี้นะครับท่าไม้ตายของพิโคเดวิมอนคือการยิงเข็มฉีดยาโจมตีใส่ศัตรูนะครับท่าไม้ตายนี้นะครับยิงแล้วเนี่ยจะทำให้ศัตรูมีการบาดเจ็บแล้วก็อาจจะเกิดอาการเหน็บชาเหมือนติดพิษได้เหมือนกันเนาะแล้วก็ท่าไม้ตายจะชื่อว่าพิโคดัสนะครับมันสามารถที่จะดูดเลือดของศัตรูได้ด้วยเหมือนกันเนาะเออก็สมแล้วที่มันเป็น <laughs> มีความเป็นค้างคาวนะตัวต่อไปนะครับผมเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับเดวิมอนครับเดวิมอนเป็นดิจิมอนโตเต็มวัยรูปแบบเทวดาตกสวรรค์ประเภทไวรัสนะครับเขาเนี่ยเป็นดิจิมอนที่มีความชั่วร้ายแล้วก็เป็นตัวแทนแห่งความมืดเลยก็ว่าได้นะเขาเป็นดิจิมอนที่เป็นเทวดามาก่อนนะครับแล้วพอเทวดาตกสวรรค์ไปเนี่ยเขาก็กลายเป็นรูปลักษณ์อย่างที่เราเห็นนะครับก็คือจะสวมเป็นชุดสีดำนะครับมีปีกค้างคาวแล้วก็หน้าตาหน้าค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับแน่นอนว่าข้อมูลระบุไว้เลยนะว่าเขามีความเป็นไปได้สูงมากว่าตกสวรรค์มาจากแองเจมอนนะครับนั่นหมายความว่าการจะเป็นเดวิมอนได้ก็ตกสวรรค์มาจากแองเจมอนหรือวิวัฒนาการมาจากตัวพิโคเดวิมอนนะครับที่หน้าอกของเขาก็จะมีเป็นสัญลักษณ์ค้างคาวเนาะแสดงถึงความชั่วร้ายความดุร้ายความโหดเหี้ยมของตัวเดวิมอนในของอนิเมะเราจะได้เห็นบทหลักของเขาในภาค reboot กับในภาค Adventure เลยก็คือว่าเขาจะมีความดุร้ายแล้วก็เป็นบอสช่วงต้นเรื่องเขาเนี่ยไม่ปราณีกับศัตรูจริงๆการที่เขาเป็นดิจิมอนชั่วร้ายมันก็ไม่ได้แปลว่าเขาแบบจะแบบโง่สมองไม่ดีนะครับเขาเป็นดิจิมอนที่มีความฉลาดมีสติปัญญาที่สูงมากเรียกว่าชั่วร้ายด้วยนะครับแล้วก็ฉลาดแกมโกงด้วยเออก็ถือว่าเป็นดิจิมอนที่น่ากลัวมากๆดวงตาของเดวิมอนจะมีสีแดงฉานว่ากันว่าใครก็ตามที่ไปสบตากับเดวิมอนเขาอาจจะถูกเขาควบคุมแล้วก็กลายเป็นลูกน้องของเขาได้เนาะแต่ว่าไอ้ทักษะอันนี้นะครับเราก็จะไม่ได้เห็นกันในอนิเมะเออก็ถือว่าเป็นข้อมูลหนึ่งที่ support ตัวของเดวิมอนแล้วกันว่ามันมีความสามารถนี้ด้วยท่าไม้ตายของเดวิมอนคือ Death Claw ครับผม Death Claw ก็จะเป็นการยืดมือเข้าไปโจมตีใส่ศัตรูทางใดก็ทางหนึ่งนะครับเออยืดได้เหมือนแม่นาคเลยนะซึ่งต้องบอกว่ามือนี้นะครับผมใช้ยืดทะลุพุ่งเข้าแทงศัตรูก็ได้หรือจะยืดไปแล้วก็ขย่ำศัตรูก็ยังได้เหมือนกันตัวต่อไปจะเป็น ไอซ์เดวิมอนครับ ไอซ์เดวิมอนเป็นดิจิมอนโตเต็มวัยรูปแบบเทวดาตกสวรรค์ประเภทไวรัสเนาะอ่าตัวนี้ก็ไม่ต้องอะไรมากเลยครับผมมันคือเดวิมอนที่กลายเป็นรูปแบบน้ำแข็งนะครับคือรูปร่างของเขาเนี่ยจะมีความเหมือนเดิมปีกเหมือนเดิมมีสัญลักษณ์ค้างคาวเหมือนเดิมนะครับความน่ากลัวอะไรพวกนี้ยังเหมือนเดิมเลยแต่ว่าต้องบอกว่าข้อมูลนะเขียนไว้ว่าเนี่ยเดวิมอนนะครับเขามีการวิวัฒนาการกลายเป็นไอซ์เดวิมอนแล้วพลังที่เกิดขึ้นจากเดวิมอนเนี่ยมันเป็นพลังของจิตใจที่มีความเย็นชาเหมือนน้ำแข็งอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เดวิมอนกลายเป็นตัวนี้นะครับแต่ว่าเขาใช้คำว่าวิวัฒนาการแต่ว่าตัวของไอซ์เดวิมอนก็เป็นแค่ร่างโตเต็มวัยความชั่วร้ายของไอซ์เดวิมอนต้องใช้คำว่ามีความขี้ขลาดมากกว่าตัวเดวิมอนนะครับคือเขาจะเล่นอะไรสกปรกมากกว่านะครับแต่เดวิมอนเนี่ยเขารู้ตัวว่าเขามีพลังเยอะเขาก็จะเล่นงานศัตรูซึ่งซึ่งหน้าโหดเหี้ยมกันซึ่งซึ่งหน้านะครับแต่ว่าตัวของไอซ์เดวิมอนเนี่ยชอบหลอกศัตรู ชอบพูดจาหว่านล้อมศัตรูให้เข้ามาติดกับดักตัวเองนะครับซึ่งอันที่บทบาทนี้เห็นจำได้ตอนที่เขาอยู่ในภาค Tamer เขาก็มีการหว่านล้อมลูกิเนาะให้มากลายเป็น Tamer ของเขาอะไรเงี้ยเออเป็นดิจิมอนที่แบบดูมีความน่าหมั่นไส้มากๆเลยนะครับท่าไม้ตายของไอซ์เดวิมอนคือ Frost Claw ครับก็คือเป็นการใช้กรงเล็บที่เหมือนกับของเดวิมอนแหละก็คือยืดออกไปแล้วก็โจมตีศัตรูแต่ว่ากรงเล็บของไอซ์เดวิมอนมีคุณสมบัติที่สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งได้ด้วยเหมือนกันเนาะแล้วก็ที่ปีกของเขาเหมือนกันเนาะถ้าเขาเอาปีกของเขาไปแผ่ขยายโอบหุ้มใครก็สามารถทำให้กลายเป็นน้ำแข็งได้เหมือนกันแล้วก็ใช้ท่า Frost Claw นะครับในการปลิดชีพทำให้ศัตรูเนี่ยร่างแหลกไปทั้งๆที่ยังกลายเป็นน้ำแข็งอยู่นะครับตัวต่อไปตัวที่สี่ของคลิปนี้นะครับคือเดวิดรามอนครับเดวิดรามอนเป็นดิจิมอนร่างตัวเต็มวัยรูปแบบมังกรชั่วร้ายประเภทไวรัสคือตัวนี้นะครับผมอ่าถ้าดูจากชื่อคลิปแล้วชื่อคลิปบอกว่าดิจิมอนที่มีชื่อเดวิมอนใช่ไหมแต่ตัวนี้มันมีดรามอนเข้ามาแทรกนิดนึงแต่ยังมี Devil อยู่นะครับผมก็เลยให้เหมือนกันนะตัวของเขานะครับจะเป็นมังกรเลยนะครับจะไม่เหมือนกับเดวิมอนที่ผมพูดไปเมื่อกี้ทั้งสองตัวเขาเนี่ยเป็นดิจิมอนมังกรที่ชั่วร้ายมากๆนะครับดวงตามีสี่ดวงแล้วก็เป็นดิจิมอนที่คอยรับใช้ดิจิมอนชั่วร้ายต่างๆนานานะครับเรียกว่าจุดยืนคล้ายกับพิโคเดวิมอนแต่ว่ามีความแข็งแกร่งมากกว่ามากเลยนะครับดิจิมอนที่เขารับใช้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเดวิมอนแวมเดมอนเนี่ยแม็ก step เดียวกันเลยเขาเป็นมังกรที่ชั่วร้ายมากว่ากันว่าไม่มีมังกรที่ไหนชั่วร้ายกว่าไอตัวนี้แล้วนะครับผมวงเล็บให้ว่าถ้าไม่นับเมกิดามอนเพราะเมกิดามอนโหดเหี้ยมกว่าไอตัวนี้แน่นอนนะครับเขาเนี่ยเป็นดรามอนที่มีความผิดปกติทางร่างกายนิดนึงนะครับเขาจะดูแบบยืนเหมือนกบเนาะแล้วก็มีหางมีปีกอะไรพวกนี้สัดส่วนความยาวมันจะมีความผิดปกตินิดนึงนะครับตัวของเขาจะมีความใหญ่แล้วก็ปีกของเขาเนี่ยจะไม่ใหญ่อย่างที่ควรแต่ว่าเขาสามารถบินได้อย่างรวดเร็วมากนะครับสามารถล่าศัตรูทางท้องฟ้าก็ได้แล้วก็เป็นดิจิมอนที่ไร้ซึ่งความปราณีต่อศัตรูถ้าเกิดว่าเจอศัตรูปุ๊บเขาก็พร้อมที่จะบินเข้าไปไฟเลยและดวงตาของเขานะครับก็มีความน่ากลัวเหมือนกันแต่ว่าจะคุณสมบัติคนละแบบกับเดวิมอนเดวิมอนเนี่ยใช้ควบคุมจิตใจใช่ไหมแต่ของเดวิดรามอนนะครับมันคือการจ้องเขม็งไปที่ศัตรูแล้วศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถขยับตัวได้เออก็คือเหมือนกับโดนจ้องแล้วกลายเป็นอัมพาตนั่นเองแล้วก็ที่หางของเขาเนี่ยสามารถใช้ต่อสู้ได้ด้วยนะครับหางเขาจะมีความแหลมอยู่ซึ่งหางอันนี้ของเดวิดรามอนนะครับสามารถใช้เสียบศัตรูให้ทะลุได้เลยท่าไม้ตายของเขาคือ Crimson Nail ครับผมก็คือใช้กรงเล็บที่มือของเขาเนี่ยแหละครับผมข่วนศัตรูด้วยความรุนแรงอันนี้จะเป็นชื่อท่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบกระบวนการต่อสู้อื่นอย่างที่บอกใช้หางแทงศัตรูก็ได้แล้วก็ใช้กรงเล็บที่เท้าเนี่ยในการขย่ำเหยียบศัตรูอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับว่ากันว่าเดวิดรามอนนะครับเป็นดิจิมอนที่เกิดจากจิตใจชั่วร้ายของแฮกเกอร์ที่ต้องการเอาข้อมูลไปทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับข้อมูลเหล่านั้นสะสมขึ้นมาปุ๊บก็เลยก่อกำเนิดเป็นเดวิดรามอนตัวนี้นี่เองต่อไปก็จะเป็นร่างสมบูรณ์แล้วนะครับผมร่างสมบูรณ์ตัวแรกขอนำเสนอตัวนี้เลยนะครับ Lady Devimon ครับผม Lady Devimon เป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบนางฟ้าตกสวรรค์ประเภทไวรัสนะครับ ตัวของเขาเนี่ยเราดูเราก็รู้นะว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ดูมีความน่ากลัวอยู่ในตัว แล้วก็เป็นดิจิมอนที่สามารถควบคุม แล้วก็ใช้พลังความชั่วร้ายได้เป็นอย่างดีเลย ในฐานะที่เขาเป็นดิจิมอนที่มีความชั่วร้ายขนาดนี้นะครับว่ากันว่าต้องเป็นเจ้านายที่สามารถเอาเขาอยู่ได้จริงๆ ก็คือสามารถ control Lady Devimon ได้นะครับอย่างของในภาค Adventure เลยก็จะเป็นอ่าปีเอมอนเนาะอย่างภาค สอง ก็จะเป็นเดมอนถ้าเป็นแบบว่าหัวหน้าระดับนี้สามารถควบคุม Lady Devimon ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไปอยู่ภายใต้การควบคุมของไอ้พวกกระจอกปุ๊บเนี่ยเขาสามารถที่จะเล่นงานทรยศหักหลังได้อย่างไม่ไว้หน้าเลย และด้วยความที่เขามีความเป็นผู้หญิงอยู่ในตัวนะครับแล้วก็มีความชั่วร้ายสไตล์เดวิมอนอยู่ในตัวเขาก็เป็นดิจิมอนที่ค่อนข้างจะไม่ปราณีใครนะครับเอาตามอารมณ์ของตัวเองเป็นหลัก เราจะเห็นว่าฉากการต่อสู้กับแองเจลมอนก็คือแบบจะเอาให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับท่าไม้ตายของ Lady Devimon คือ Darkness Wave ครับซึ่งท่านี้จะเป็นการยิงคลื่นค้างคาวมรณะโจมตีใส่ศัตรูมันไม่ใช่ค้างคาวธรรมดาด้วยนะครับแต่มันเป็นค้างคาวที่มีพลังงานแห่งความมืดโอบหุ้มอยู่นะแล้วก็ถ้าโดนเข้าไปร่างกายสามารถถูกแผดเผาได้นะครับแล้วก็อีกท่าหนึ่งคือ Poison ครับผม Poison เป็นท่าไม้ตายที่เขาจะพ่นพลังแห่งความมืดโจมตีใส่ศัตรูศัตรูที่โดนท่านี้เข้าไปนะครับจะเหมือนได้รับพิษเนาะแล้วก็ร่างกายจะค่อยๆถูกทำลายจากภายในนั่นเองนะครับถ้านึกไม่ออกเนี่ยไปดูภาค Tamer ครับผมดิจิมอน Tamer เนี่ยจูริใช้ Card Slash นะครับในการที่ทำให้เลโอมอนเนี่ยดูดกลืนพลังของ Lady Devimon แล้วก็ใช้ท่า Poison โจมตีใส่โอโรจิมอนขนาดโอโรจิมอนนะครับโดนเข้าไปปุ๊บเนี่ยร่างกายจะค่อยๆแบบว่าร้อนเผานะครับแล้วก็สลายไปในที่สุดนั่นเองเพราะว่าท่านี้นะครับข้อมูลเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่ายิ่งศัตรูเนี่ยมีพลังที่ยิ่งใหญ่มากเท่าไหร่เนี่ยพิษในร่างกายมันก็จะยิ่งแพร่กระจายได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับและหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นว่า Lady Devimon เขาก็มีร่าง X Antibody ด้วยนะครับ Lady Devimon X เป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบนางฟ้าตกสวรรค์ประเภทไวรัสการที่เขาได้รับ X Antibody เข้าไปมันทำให้พลังแห่งความมืดของ Lady Devimon พุ่งขึ้นถึงขีดสุดเราจะเห็นว่ามีไอตัวอะไรไม่รู้อยู่ข้างหลังของเขานะครับไอตัวนี้มันมีชื่อด้วยนะครับชื่อว่าวอลเล่ครับผมซึ่งวอลเล่เนี่ยมันเดิมทีมันเคยอยู่กับ Lady Devimon แหละแต่พอได้รับ X Antibody ปุ๊บพลังความมืดเอ่อล้นมาทำให้วอลเล่เนี่ยมันมีตัวตนที่เด่นขึ้นมานะครับผมคือมันก็เป็นข้ารับใช้ของ Lady Devimon นั่นแหละนะครับแต่ว่าพอมีร่างกายแบบนี้นะครับพอวอลเล่มันออกมาแบบชัดเป็นตัวเป็นตนแบบนี้นะครับก็จะทำให้ใครก็ตามที่มาเห็นร่างนี้ของ Lady Devimon ต้องเกิดความกลัวอย่างแน่นอนนะครับส่วนมือซ้ายของเขานะครับจะมีอุปกรณ์ที่มีชื่อว่าเซทูนเคนครับผมเซทูนเคนเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ต่อสู้นะครับแล้วก็สามารถยิงท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Endev Lecken นะครับผม Endev Lecken เป็นท่าไม้ตายที่จะใช้มือนี้พุ่งเข้าไปที่ตัวศัตรูแล้วก็จะขยี้ดิจิคอร์โดยตรงครับผมเรียกว่าเป็นการบีบหัวใจให้ตายในทันทีเลยนะโอ้โหท่าไม้ตายแม่งโหดจริงแล้วก็อีกท่าหนึ่งจะมีความคล้าย Poison นะครับแต่ว่ามีพลังโจมตีที่รุนแรงกว่าท่าไม้ตายนั้นมีชื่อว่า Grey Aim ครับผม Grey Aim ก็คือเป็นการพ่นพลังเนี่ยใส่เข้าไปที่ร่างกายของศัตรูแล้วร่างกายศัตรูก็จะค่อยๆถูกย่อยสลายออกมาจากภายในนั่นเองครับเรียกว่าการโจมตีของ Lady Devimon X นะครับถ้าโดนเข้าไปไม่ท่าใดก็ท่าหนึ่งอาจจะต้องลาโลกได้เลยภายในทันทีนะตัวต่อไปนะครับผมร่างสมบูรณ์ที่มีชื่อเดวิมอนนะครับคือตัวนี้ครับ มารินเดวิม่อนนั่นเองนะครับผมมารินเดวิม่อนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบมนุษย์สัตว์ใต้ทะเลประเภทไวรัสนะครับตัวของมารินเดวิม่อนนะครับบอกได้เลยว่าเป็นดิจิมอนที่ถือว่าเป็นภัยทางทะเลที่น่ากลัวมากๆเป็นอีกประเภทหนึ่งของตัวเดวิม่อนซึ่งถ้าเขาเปรียบเทียบกันเนี่ยเขาจะเปรียบเทียบว่าเดวิม่อนเนี่ยเป็นมหันตภัยทางบกแต่ว่ามารินเดวิม่อนเป็นมหันตภัยทางทะเลนะครับทางน้ำเขาเนี่ยชอบอาศัยอยู่เดี่ยวๆนะครับในพื้นที่ใต้ท้องทะเลวันดีคืนดีถ้าเกิดว่ามีใครแบบล่องเรือหรือมีใครว่ายน้ำผ่านแบบอาณาเขตของเขาเขาก็จะโผล่ขึ้นมาเล่นงานได้ความชั่วร้ายของมารินเดวิม่อนเองเนี่ยเขาจะไม่ปราณีต่อศัตรูใดๆแล้วก็จะไม่เลือกวิธีการด้วยเขาเจอศัตรูปุ๊บเขามีหน้าที่เดียวคือกำจัดศัตรูนั้นให้หมดสิ้นต่อให้ศัตรูแบบจะไม่สู้แล้วจะยอมแพ้แล้วอะไรอย่างนี้มารินเดวิม่อนไม่ฟังครับผมมึงต้องตายสถานเดียว <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับตัวของมารินเดวิม่อนจะมี option หนึ่งนะครับก็คือเป็นส่วนงอกที่อยู่ด้านหลังของเขานะครับเป็นแขนขาวๆเนาะซึ่งไอ้แขนขาวๆอันนี้ที่อยู่ด้านหลังมันเป็นเหมือนตัวช่วยของมารินเดวิม่อนตรงที่ว่ามันสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยจิตใจของตัวมันเองไม่ต้องให้มารินเดวิม่อนสั่งหรือไม่ต้องแบบทำตามที่มารินเดวิม่อนคิดนะครับนั่นหมายความว่าในเรื่องของการป้องกันก็ดีเรื่องของการโจมตีก็ดีเนี่ยไอ้แขนสองอันเนี้ยมันสามารถช่วยมารินเดวิม่อนต่อสู้ได้และสัญชาตญาณการทำลายล้างสัญชาตญาณการต่อสู้ก็ไม่แพ้มารินเดวิม่อนเลยท่าไม้ตายของมารินเดวิม่อนคือ Guilty Black ครับผมเป็นการพ่นของเหลวสีดำโจมตีใส่ศัตรูมีฤทธิ์เป็นพิษนะครับสามารถทำให้ศัตรูละลายได้ในพริบตาเลยตัวต่อไปนะครับผมร่างสมบูรณ์ของเดวิม่อนอีกหนึ่งตัวนะครับคือเนโอเดวิม่อนครับเนโอเดวิม่อนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบเทวดาตกสวรรค์ประเภทไวรัสตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นดิจิมอนที่ถือกำเนิดมาจากเดวิม่อนที่ได้รับการเสริมพลังมาจากใครบางคนครับตัวนี้น่ะเราได้เห็นในภาค reboot ใช่ไหมภาคนั้นน่ะเดวิม่อนพลังมันเอ่อล้นออกมาและกลายร่างเป็นเนโอเดวิม่อนนะครับแต่ว่าข้อมูลเนี่ยบอกว่ามีใครบางคนเสริมพลังให้มันและสามารถที่จะควบคุมเนโอเดวิม่อนได้ด้วยก็คือว่าลักษณะของเนโอเดวิม่อนนะครับมันจะเรียกว่าเป็นมนุษย์ดัดแปลงครับเออก็คือว่ามีการควบคุมได้นะครับแต่ในของภาค reboot โอเคอันนี้ไม่ต้องพูดถึงแต่ว่าถ้าตามข้อมูลแล้วมีคนสามารถควบคุมมันได้แล้วก็หน้ากากที่ติดอยู่ที่หน้าของเนโอเดวิม่อนนะครับว่ากันว่าอันนี้คือสิ่งที่เอาไว้กดพลังของมันไม่ให้เอ่อล้นมากเกินไปไม่ให้คลั่งขัดคำสั่งของคนที่จะควบคุมมันนั่นหมายความว่าถ้าหน้ากากนี้หลุดปุ๊บเนี่ยคนที่ควบคุมมันก็อาจจะโดนเล่นงานซะเองก็ได้นะครับท่าไม้ตายของเนโอเดวิม่อนคือ Guilty Claw ครับเป็นการใช้กรงเล็บที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงกว่า Death Claw ของเดวิม่อนนั่นเองเนโอเดวิม่อนเขาสามารถวิวัฒนาการเป็นร่างสุดยอดได้นะครับร่างสุดยอดตัวนี้เราก็จะได้เห็นกันในภาค reboot ด้วยมันคือแดนเดวิม่อนนั่นเองครับแดนเดวิม่อนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบเทวดาตกสวรรค์ประเภทไวรัสนะครับรูปร่างของมันน่าเกลียดน่ากลัวมากจริงๆนะครับตอนที่ผมเห็นในอนิเมะคือแบบมันเป็นดิจิมอนที่แบบไม่มีแบบแผนในการต่อสู้เลยอ่ะโอ้โหโคตรคลั่งจริงๆนะครับมันเนี่ยเกิดจากการที่ว่าพลังงานด้านลบของตัวเดวิม่อนเนี่ยมีการเอ่อล้นอย่างมหาศาลนะครับแล้วก็กลายเป็นเนโอเดวิม่อนอย่างที่บอกเมื่อกี้แล้วมันต้องใช้หน้ากากในการปิดกั้นพลังของมันไม่ให้ไหลออกมามากเกินไปนะครับแล้วพอหน้ากากตัวเนี้ยมันเอาไม่อยู่เหมือนกันเนี่ยพลังที่เป็นด้านลบพลังแห่งความมืดมีการเอ่อล้นมากขึ้นทำให้เนโอเดวิม่อนเนี่ยกลายเป็นร่างสุดยอดที่มีชื่อว่าแดนเดวิม่อนตัวนี้นี่เองนะครับผมตัวของเขานะครับสูญเสียจิตสำนึกสูญเสียความนึกคิดอะไรต่างๆนานาเหลือเพียงแค่ สัญชาตญาณแห่งความโกรธเกรี้ยวและการทำลายล้างเท่านั้นเอง เมื่อเขาปรากฏขึ้นมานะครับเขาจะมองเห็นทุกอย่างเป็นศัตรูและพร้อมที่จะใช้พลังทั้งหมดของเขาในการบดขยี้ศัตรูที่ปรากฏตัวขึ้นเบื้องหน้าเขานั่นเองนะครับและแน่นอนว่าความเป็นเดวิมอนร่างสุดยอดศัตรูใดก็ตามที่เผชิญหน้ากับแดนเดวิมอนเนี้ยจะต้องถูกเล่นงานจนไม่เหลือแม้แต่ซากท่าไม้ตายของเขานะครับคือ Destroy Claw ครับผมเป็นการใช้เล็บของเขาเนี่ยนะครับในการบดขยี้ศัตรูให้แหลกนะครับแล้วก็อีกท่าหนึ่งคือการยิงพลังแห่งความมืดออกจากปากของเขาท่าไม้ตายมีชื่อว่า Ultimate Flare ครับแล้วก็ท่าที่สามนะครับท่าไม้ตายของแดนเดวิมอนคือ Minus Pill ครับคือการใช้พลังงานด้านลบของเขานะครับสร้างมืออีกสองมือขึ้นมาแล้วก็ทุบศัตรูให้ร่างแหลกนะครับผมโอ้โหท่าไม้ตายแต่ละท่ารุนแรงมากจริงๆนะครับสำหรับแดนเดวิมอนนะผมเห็นในของภาค reboot เนี่ยคือแบบโอ้โหน่ากลัวมากคือแบบแค่เดวิมอนเองเนี่ยไทจิกับยามาโตะก็เอาไม่อยู่แล้วนะครับพอกลายเป็นแดนเดวิมอนปุ๊บเนี่ยแม่งกินไทจิเข้าไปใช่ไหมแล้วเมทัลเกมอนก็โกรธไงกลายเป็นแบบรูปลักษณ์ของมูเกนดรามอนแล้วก็เข้าปะทะกับไอตัวนี้นะครับโคตรลุ้นนะครับไม่น่าเชื่อว่ายังไม่ถึงครึ่งเรื่องเลยอ่ะโอ้โหมีการต่อสู้ที่โหดขนาดนี้แล้วถ้านับกันดิจิมอนที่มีชื่อเดวิมอนไอตัวนี้ก็น่าจะเป็นดิจิมอนที่โหดที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับตัวต่อไปตัวสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผมไอตัวนี้มีชื่อว่าเดวิตามามอนครับผมเดวิตามามอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบกลายพันธุ์ประเภท Data นะครับรูปลักษณ์ของมันเนี่ยคือดิจิตามามอนแหละนะครับแต่ว่ามันมีความน่ากลัวเพิ่มนะครับตรงที่ว่าแขนงอกขางอกหัวงอกขึ้นมานะครับมันเกิดจากการที่ว่าดิจิตามามอนนะครับมีการได้รับพลังงานแห่งความมืดเข้าไปจำนวนมหาศาลแล้วก็มีส่วนงอกออกมาจากร่างกายของมันแล้วก็กลายเป็นร่างสุดยอดตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับทฤษฎีเดียวกับเดวิดามอนนะไอตัวนี้นะครับเดวินะครับแล้วก็มีทามะมาอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มอน <laughs> เพราะฉะนั้นขอเอามารวมด้วยนะครับเพราะว่าไอตัวนี้ก็ดูแล้วเป็นดิจิมอนที่ชั่วร้ายเอาเรื่องเลยคือต้องเล่าว่าดิจิตามามอนนะครับเขาดูดกลืนพลังงานชั่วร้ายเข้าไปอยู่ในตัวเยอะแล้วมันก็ทะลักออกมาเป็นร่างนี้นะครับแล้วก็ภายในตัวของเดวิดตามามอนนะครับเขาก็จะมีพลังงานชั่วร้ายที่อยู่ข้างในว่ากันว่าพลังงานที่อัดแน่นอยู่ในตัวของเขานะครับเปรียบเป็นเหมือนกล่องแพนโดราครับผมถ้าเกิดว่ายังมีพลังงานดีๆอยู่เหลืออีกนิดนึงครับถ้าเกิดว่าหลุดออกไปปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวตนที่พร้อมจะทำลายล้างทุกสิ่งให้ราบเป็นหน้ากลองและว่ากันว่าเดวิดตามามอนก็เคยไปถึงจุดนั้นแล้วนะครับพลังงานความดีพลังบวกของเขาเนี่ยหายไปจนหมดสิ้นเหลือแต่ความชั่วร้ายแล้วก็ไล่ทำลายสิ่งมีชีวิตจนแบบว่าเกิดความเสียหายมหาศาลเลยท่าไม้ตายของเขาคือ Black Death Cloud ครับเป็นการใช้ร่างกายของเขานะครับเปล่งพลังออร่าสีดำขึ้นมาเป็นเหมือนหมอกเมฆนะครับแล้วก็โหมเข้าใส่ศัตรูว่ากันว่าศัตรูที่โดนท่านี้เข้าไปข้อมูลจะค่อยๆถูกย่อยสลายไปจนไม่เหลือซากนะครับนี่รุนแรงกว่า Nightmare Syndrome ที่เป็นท่าไม้ตายของดิจิตามามอนอีกนะครับผมโอ้โหเรียกว่าเป็นสายชั่วร้ายของดิจิตามามอนโดยแท้จริงนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตามที่ผมบอกครับผมดิจิมอนที่มีชื่อเดวิมอนนะครับก็คัดมาได้สิบตัวซึ่งผมมองว่าการเล่าประมาณนี้กำลังดีนะครับเวลาไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปเนาะหวังว่าจะถูกใจคนที่ขอแบบว่าสายพันธุ์เดวิมอนมานะครับก็ผมขอจำกัดความเป็นนิยามแบบของคลิปนี้ละกันนะครับเอาเป็นชื่อเดวิมอนมีตัวอะไรบ้างนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวจะต้องมี ดิจิมอนที่มีชื่อแองเจมอนโผล่มาแน่นอนนะครับดิจิมอนที่มีชื่อเกรมอนก็จะต่อคิวอีกนะครับผมก็จะลงเมื่อไหร่วันไหนก็ยังไม่รู้นะครับแต่ว่ามาแน่เพราะว่าคอนเทนต์นี้สนุกนะครับผมการทำดิจิมอนที่มีชื่อไอ้ตัวนี้ตึ๊ดๆๆอะไรพวกนี้เออผมรู้สึกว่าชอบเวลารวบรวมข้อมูลอะไรแบบนี้นะครับผมโอเคก็ต้องขอบคุณที่ request เข้ามานะครับได้แบบเห็นไอ้เดวิตามามอนนี่แบบตกใจนะครับว่ามันมีเดวิอยู่ในชื่อด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจัดเข้ามาในคลิปนี้ด้วยก็ได้สิบตัวตามนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ